เกิดอะไรขึ้นทำไมสนันโซเชียลเลยทีเดียวเพราะไม่ว่าจะเป็นกูรูหมอลำดังไม่ว่าจะเป็นเอแฟนคลับแฟนหมอลำถล่มโซเชียลโพสถึงแพรวเผาแสงทองแห่กันออกมาเซฟและปกป้องคุณแพรพเผาแสงทองกันค่ะคือเรื่องมันมีอยู่ว่าเนาะสาวกุ๊ ประเด็นที่แพรวแสงทองเนี่ยถูกด่ามาเป็นปีๆและหลายคนก็รู้ว่าเขาทำผิดเออแต่ว่าเขาก็ยอมรับผิดไปแล้วแล้วก็คือด่าแล้วจบแล้วอืออือใช่ก็คือแยกทางกับอดีตสามีก็เป็นปีๆกว่าแล้วเนาะก็ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบแล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกันก็คือลูกลูกั่ะสองคนเขาก็ยังรับผิดชอบร่วมกันแต่สําหรับเหตุหรือคนที่ตามเขาไม่หยุดไม่หย่อนอย่างเช่นอ่ะกลุ่มหมอลำใหญ่เนาะอย่างกลุ่มหมอลำดอทคอมเนาะสาวไอหมอลำแฟนคลับดอทคอมที่มีแฟนคลับหมอลำ เป็น,นแสนๆคนอยู่ในนั้นก<ม>็ออกมาโพสแล้วก็เซฟถึงแพวพาวแสงทองพูดถึงแพลวพาวแสงทองกันอเออเพราะว่าก็เห็นทางหมาดำตามกัดไม่หยุดมันจะอะไรกันนะักกันนาเออ,อ,อ,อเออเออหลายหคนก็เข้ามาคอมเมนต์เขาเบื่อไงกับข่าวนี้เออเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหรจ,จ,จะเลิกตามแสะตามกัดเขาสักทีเขาก็เลยใช้คำว่าหมาดำ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าใครอืมเออนั่นหละแล้วกูรูหมอลำก็ได้ออกมาพูดถึงด้วยเนาะใช่คืออันนี้คือแฟนหมอลำหรือว่าชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นแต่เดี๋ยวเราอยากให้ทุกคนฟังกูรูหมอลำชื่อดังท่านนี้ที่พูดถึงประเด็นนี้กันเนาะอ่านั่นก็คือนะคะคุณสัญชัยทล์กเดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปเสียงให้ทุกคนฟังกันนะค่ะเห็นโพสแล็คอมเมนต ไม่ปุ่มหรอองแฟนทำแต่ข้อมนะครับนกงเนินดอยูงง่เลยงงงว่านางทำอะไรผิดแต่ถ้าถามว่านาั่ง็คอยังผิดอยู่ตีกันตายเพราะอย่างคบอกครับเราฟังหนึ่งก็จะอ่าเนเร,ร,ร,รื่องศิลธรรมจริยธรรมว่านางน,น,นอกใจสามีนู่นนี่นั่นนะครับไม่ยอมจบบ้างละ่ะพูดไม่เป็นคำพูดอะไรบ้างละ่ะนะครับส่วนอีกฝั่ง ที่เขาเห็นใจคือผมได้เชื่อเห็นด้วยดอกแต่เห็นใจว่าการที่นั่งนอกใจสาเหตุคืออีหยังหนึ่งสองสามสี่สิบนะครับเพราะฉะนั้น้าถามว่านั่งเหตอยัางผิดเนี่ยตีกันตายานะครับแต่คําถามที่อยากจะถามก็คือว่านางทงําผิดอีหยังไรแล้วขนาดนั้นเลยบอกถึงขั้นที่ต้องมาเห็ุอีหยังกับนางแบบนี้ นักเหตุผดขนาดนี้บอกนั่นแหละที่สิ่งที่อยากทำทีนะเอากันขนาดไหนเอาน้านให้ตุ๋ยไปเลยบอกเอาน้านให้ใบมิตรืดตืในสังคมบอกเอา <Okay. S 1> ให้วงน้านเจ๋งเลยบอกเอาให้น้าแบบหายไปจากสังคมเลยบอกทีเอากันถึงขนาดเนะรัออย่าลืมนะต่อให้คุณคิดว่านางคือคือคนผิด แต่การที่เราไปลงโทษเขาซ้ำๆเนะี่ยบางทีคนที่มันผิดในใสายตาคุณเนี่ยนะเขาก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกแต่ทำก็ได้ก <Okay. S 1> ็าเอาจริงผมก็ไม่ได้ก็ได,ได้ว่าเป็นเอฟซีทีว่าออียงขนาดนั้นเพราะว่าไปเจอช็อตที่ว่าอานางไล่คนออกจากเวทีเล้าก็เลยรู้สึกว่าเออกับ่ดังเจดแบบนี้บอรู้สึกว่าเป็น แต่สินค้าที่เติมสิ่งในมุ้งกลุนตัวผมนะแต่บอได้ต่างกระับเหตุตากเนี่ยที่แบบมันไม่จบไม่สิ้นอะแล้วนางก็ไม่สามารถเงียบได้นั่งก็ต้องอยู่ในโซเชียลระบาดท,ที่นี่คือแบบอย่าพลาดอะ่ะอย่าพลา,าดพลาดปุ๊บเนี่ยเอาน้ำมาเห็ดน้ำเป็นตัวตลกด่านางแสะนงไปยี่สิบสี่ชั่วโมงอะนักกังเปียที่อยากสิบว่วันหลวงพอวัดปลาแต่บอดาดายนะครับ ลวงพ่อวัดป่าก็ยังทําไม่ได้เลยคุณทคนต้องกะจับผิดนางตลอดเดวลาคือจะจะไปจบที่ตรงไหนนะ่นะค,คืออย่าลืมนะว่านางก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกแล้วชีวิตครอบครัวมันมันล้มเหลวนะครับมีวงมีลูกน้องที่ต้องดูแลคือถึงไม่ได้คาดหวังว่าให้ต้องไปถึงใจนางนะแต่อย่างน้อยคำว่า ื่อนร่วมโลกหมือ้นอีสานน้คกันต้นหลายนม่ได้คคนอีสาน,น,าน,นสามันก็ควรจะให้อภัยกันคนทำความผิดอื่นฆ่าคนตายเรายังให้อภัยได้อันนี้นัง่งจะผิดขนาดนั้นเลยผมสี่เอากันขดาดใล้วก็คือข้อใจนะครับฝาก,ากใคิดอย่ตากไปคำถาม คุณสัรชัยเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นว่าด้านแพียพาวสาทองเนี่ยถามเรื่องเรื่องที่เคยเป็นเรื่องจุดประเด็นเรื่องที่เขาทำผิดถามว่าผิดไหมมันก็ผิดผิดเขาก็ถูกด่าไปแล้วแล้วมันควรจบได,ได้แล้วมันผ่านมาเป็นปีๆไม่พอคือไม่จบนะตอนนี้คือมีบางคนที่ยังไม่จบไม่จบมไม่พอ ตามด่าตามแซะถึงบุพการีถึงพ่อถึงแม่เขาไปโกรธไปแค้นไปเครียดอะไรให้ขนาดนั้นแพลวพาวทำผิดถามว่าผิดเนี่ยผิดถึงขั้นต้องด่าพ่อด่าแม่เลยไหมอืมอืมเขาก็ผิดกับอดีตสามีเขาก็ยอมรับอยู่นะเขาก็ยอมรับหมดมทุกอย่างแต่เขาก็ไม่ได้ผิดกับคนที่ดา่ามาตามด่าเขาเป็นปีๆนะอืมเออแต่คนพวกนั้นมันหาผลประโยชน์ไง มันก็เออมีคนมาคอมเมนต์มาโพสอะไรก็มีรายได้มีอะไรทุกอย่างประมาณนั้นแหละแต่คนไปคอมเมนต์ไปตอกย้ําคนอื่นอ่ะเขาเรียกยิ่งล้มยิ่งเหยียบอ่ะเออก็ไม่รู้ว่าเป็นคนประเภทไหนนะเออก็นั่นแหละทางกลุ่มหมอลำ .com ก็เลยเออออกเข้ามาเซฟมาโพสมาอะไรมาคอมเมนต์นี่แหละหลายๆคนก็เลยมาพูดถึงบางคนเนาะบางทีเราทําข่าวนี้เหมือนกันสาวไอ เขาก็มาคอมเมนต์ด้วยนะว่าอุ้ยเบื่อเอาเขาอื่นมาทําหน่อยทําไมไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไรประมาณเนี้ยเอออืมเพอาจอยู่ว่าเป็นคนดังคนอะไรแต่ทําไมทําไมอย่างเช่นเออเพลวพากับดิซามีเขาเขาก็เขาก็ไม่ได้มีอะไรเนาะแต่ทีนี้ส่วนมากจะเป็นทางเอฟซีชอบปัดปัดที่เขาคิดนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณนั้นเอออืมอืมแล้วก็ สิ่งที่ไม่เข้าใจคือแบบไม่เข้าใจว่าแบบโกรธแค้นอะไรขนาดนั้นเหมือนเขาไปแบบว่าล้างผ่านครอบครัวคุณมาขนาดนั้นเลยเหรอบางทีคนที่เข้าไปคอมเมนต์ไปสนับสนุนเขาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ต้องเป็นคนประเภทนะตรงๆนะต้องเป็นคนประเภทไหนไปสนับสน,นุนคนที่นั่งด่านั่งแซะนั่งว่าคนอื่นได้เลย ไม่พอนะสาวก,กนอกจากจะแซะคุณแพรวแล้วใครจะให้กำลังใจแพรวไม่ได้เลยพานหมดโดนศิลปินหลายคนโดนนี่ศิลปินนักร้องอะ่ะเพื่อนร่วมง,งานด้วยกันอะ่ะก็โดนไปหลายคนแล้วก็เห็นอยู่แต่ก็ยังไม่สํานึกก็ยังด่าต่อค่ะอพอเอฟซีเขาออกมาปกป้องเนาะด้านศิลปินเขาโดนด่าเขาออกมาปกป้องแล้วเขาก็บางคนเขาก็ออกมาฟ้องอย่างลิงเนี่ย,ยก็ออกมาฟ้อง แต่ก็ไม่ได้สำนึกเขาก็ทําต่อทําเรื่องต่อไปค่ะเขาก็ไม่หยุดเออแล้วทางบอสตั bottom ้มเนาะบอสตั้มก็พูดถูกนะอืมผู้บริหารเกียงไก่ะที่จะเปิดรงใหม่อ่ะเออเขาก็เข้ามาคอมเมนต์แกก็เข้ามาคอมเมนต์ในในเพจพี่สันชัยทอล์กอยู่ว่าหากเป็นความผิดที่สังคมได้พิพากษาไปแล้วก็ควรจบได้แล้วถ้านั่นคือสิ่งที่สังคมต้องการหรือลงโทษไปแล้ว เขาก็ต่อสู้กับสิ่งที่ทำและสิ่งที่ได้รับอย่างลำบากเช่นกันกว่าจะผ่านมาได้มาวันนี้ขอส่งกำลังใจให้พี่แพลนะครับใช่กว่าจะผ่านมาได้มันไม่ใช่ง่ายๆกลัวตอนแรกๆที่แกโดนเนะาะกลัวโดนทำโดนทำร้ายโดนอะไรปาาของขึ้นเวทีโดนอะไรทุกอย่างเนาะถ้าคนจิตใจไม่แข็งอะ่ะตอนนี้ก็คือต,ตุยอยู่แล้วอืม ควรจบได้แล้วไม่มีใครเอาจริงๆนะไม่มีใครในโลกใบนี้ไม่เคยทําผิดพลาดใช่แต่อันนี้คือเขาผิดพลาดเขาขอโทษรับแล้วคนที่ด่าเขาเนาะสาวไอตัวเองก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นตะถ้าเป็นคดีถ้าเป็นแบบว่าผัวเมียเนาะเลิกกันหย่ากันแล้วเขาก็จบไปแล้วนะก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวมาอะไรกันแบบนี้แต่นี่ เอ่อในความคิดเนาะของคุณน่ะที่คุณพยายามทําอยากให้เขาล้มแบบมไม่มีที่ยืนเลยมั้งมไม่ให้เขามีที่ยืมในสังคมประมาณนั้นหรือเปล่าความต้องการของเขาอ่ะที่จะเหยียบย่ําเขาจนจมดินจนไม่มีอะไรจนพยายามสร้างข่าวปันข่าวงานไม่มีคนไม่เยอะคนดูน้อยขาดทุนเออ,อแล้วขายบ้านเพื่อจะมาเลี้ยงคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยพยายาม พูดแล้วก็พอมีสื่อพูดถึงว่าอ่ะแพลวงานนี้ข่ดคุณหรือได้กําไรก็ไปด่าว่าเจ้าภาพต่อแหลเจ้าภาพสร้างภาพแล้วใครจะบอกว่าได้กําไรอะไรประมาณนี้มันก็มีได้หรือไม่ได้การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงทุกคนเลยเนาะเออม,มันก็เป็นทุกงานใช่ไหมล่ะเออแต่นางก็จะไปตามทุกทุกคนเลยนะที่นางเห็นนะอ่ะเออจริงอะ่ะอืมก็พยายามกัด เอาจริงๆคืออย่างที่ว่าแหละคือฉันงงสกูปฉันงงคนที่สนับสน,นุนเขาแบบเขาโพสต์อะไรเขาอะไรก็เฮี้ยวเฮี้ยกับเขาคุณสนับสนุนคนแบบนี้ได้อย่างไรเนาะเอาจริงอยากให้ทุกคนนะคะมองภาพลึกๆเลยนะว่าคนคนนึงที่มานั่งด่าคนอื่นด่าแบบใช้คําพูดแบบเอาจริงๆนะใช้คําพูด คือขออนุญาตนะคะขอใช้คําชั้นต่ําล่ะเออด่าคนแบบใช้คําชั้นต่ํา<ม>แล้วก็กิริยาท่า<ม>ทาง<ม>หน้าตาแบบคือต่ํามากจริงๆคุณไปสนับสนุนคนที่ต่ําแบบนี้ได้ยังไงออแล้วแล้วล่าสุดสาวไออ่าแควนลูกเขาว่าหน้าสดน่ะเขาแก่งนุนอย่างนี้ตามอายุเออนู่นนี่นั่นแต่ยังไม่ได้เห็นตัวจริงเขานะจ๊ะไม่ได้ชงไม่ได้อะไรนะคะ รู้จักแพลวมาสิบสี่ปีแล้วหน้ายังเหมือนเดิมคะ่ะผ่านไปสิบสี่ปีตอนนี้อายุสามสามสิบเจ็ดเนาะหน้าตาเหมือนเหมือนกำลังยี่สิบอัพอัพอะยี่สิบห้ายี่สหกอะอันนี้พูดในความจริงที่เราเห็นตลอดยังชมแกอยู่ว่าเห็นตอนไหนก็หน้าเด็กตลอดเนาะเออเราเป็นรุ่นน้องแกตั้งสองปีเรายัางหน้าแกกว่าแกอีกเอาพูดตรงๆหน้าสุดน้าอะไรแฟนคับเขาก็เห็นอยู่นะเขาก็มาคอมเมนต์อยู่นะว่าหน้า สดจริงๆของแพรวพานะ่ะรอดอยู่นะเออ,อแต่อันนั้นก็คือกล้องไนะอโฟนน่ะเธอเธอเข้าใจไหมม,มันเกินจริงทะลุทะลุหนังเนื้อเข้าไปหนุนเออออ,อแล้วก็เอามาแขวนมาว่าเขาเหนุ่นอย่างนี้แต่หน้าตัวเองอะ่ะป่าไปห้าสิบแล้วเนาะขนาดใส่ฟิลเตอร์แล้วยังดูห้าสิบประมาณนั้นอ,อ,อ่ะทุกคนไม่ไมีอ,อะไรจะกัดเขาแล้วไงเออ อ่ะสกุกยังไงเราก็ฝากว่าเรื่องนี้เราก็เห็นด้วยกับคุณสัรชัยเนาะแล้วก็ในเรื่องที่ fc f a n คลับแฟนหมอลำเข้าไปคอมเมนต์ว่าควรจบจบได้แล้วอยาไปสนับสนุนคนที่มานั่งด่าคนอื่นแล้วได้ตังน่ะไม่ควรสนับสนุนคนประเภทแบบนี้เลยนะไปสนับสนุนคนที่คุณรักจะดีกว่าใช่แล้วค่ะค่ะอ่ะสำหรับเมื่อนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดต ประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพอกันไมคลิปหนาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ